พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นด้วยเหตุนี้ วันนี้จึงเป็น จึงถือว่าเป็นวันที่เลิศที่ประเสริฐ มหามงคลยิ่ง เป็นวันที่พวกเราชาวพุทธทั่วไตรภพ ทั่วจักรวาลอนันตจักรวาล ได้แซ่ซ้องสรรเสริญสาธุการ ในการเกิดขึ้นของพระตถาคตเจ้า ทำให้สัตว์โลกทั้งมนุษย์เทพเทวดานั้นมีสติกำลังปัญญา ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้าพวกเราก็ไม่ทราบเรื่องบุญเรื่องบาปที่แท้ว่าเป็นแบบไหน ไม่ทราบถนนหนทางที่เดิน ว่าทางที่ถูกต้องเป็นแบบไหน เราก็ต้องงมงายกันต่อไป ก็ต้องไปกราบไหว้เทพบุตรเทวดาเป็นอาจารย์ กราบไหว้ต้นไม้ต้นนั้นต้นนี้เป็นอาจารย์ กราบไหว้จอมปลวกเป็นอาจารย์กราบไหว้ภูเขาเป็นอาจารย์ กราบไหว้สัตว์เดรัจฉานเป็นอาจารย์ กราบไหว้พวกพญาครุฑพญานาคเป็นอาจารย์ ความงี่เง่าโง่เขลาบปัญญาของสัตว์โลกย่อมมีตั้งแต่ยุคใดสมัยไหนจนถึงปัจจุบัน หากแม้นพระตถาคตเจ้าอุบัติขึ้นแล้วสอนสัตว์โลก ทั้งมนุษย์ด้วยทั้งวิญญาณด้วยทั้งเทพบุตรเทวดาด้วยสัตว์โลกมันก็ยังบ้าบอคอแตกจนถึงปัจจุบัน เพราะไม่สามารถสอนได้หมด จะเป็นชาวพุทธพุทธเตในนาม ยังไปถือพวกเทพบุตรเทวดาถือต้นไม้ จอมปลวกพญาครุฑพญานาคเป็นอาจารย์อยู่ กราบไหว้แขวนคอ เช่นบวงสรวงอยู่ เหมือนกับเราไม่ใช่ชาวพุทธ การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าก็ไม่มีประโยชน์สำหรับมนุษย์ ลูกพิจารณาดูนะ การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าวันนี้ ก็ไม่มีประโยชน์กับมนุษย์ ถ้ามนุษย์ไม่นำหลักคำสอนของพระองค์มาประพฤติปฏิบัติ ยังมุงี่เง่าโง่เขลาเบาปัญญาไปกราบเทพบุตรเทวดาไปกราบพญาครุฑพญานาคภูเขาต้นไม้จอมปลวกเป็นอาจารย์อยู่ มันก็ไม่มีประโยชน์ใดๆ หากแม้ลูกมาทำบุญจากวันนี้จนถึงวันตายก็ตามลูกก็ไม่ได้บุญในพระพุทธศาสนา และก็ไม่มีประโยชน์ใดๆที่พระพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้น เพราะพวกเราไม่สนใจใยดีในหลักคำสอนของพระองค์ เอาพญาครุฑพญานาคเอาเทพบุตรเทวดาเอาต้นไม้เอาภูเขาเป็นอาจารย์ ก็ต้องเป็นผู้ที่งี่เง่าโง่เขลาเบาปัญญาต่อไป ลูกไม่ฉลาดลักแหลม แต่เมื่อถึงวันวิสาขบูชาก็พากัน วิ่งเต้นขวัญขวายว่า วันนี้เราจะต้องทำบุญเราจะต้องทำบุญ รู้แค่นั้น แต่ไม่รู้เลยว่าทำบุญทำไม ทำบุญเพื่ออะไร พระพุทธเจ้าเป็นใครมาจากไหน แล้วที่เรานับถือพระพุทธเจ้าอยู่เดี๋ยวนี้เรานับถือด้วยเหตุอันใด นี่แหละแต่โลกจึงโง่ ไม่ใช่ว่าโง่ธรรมดางี่เง่า ต่อไปในภายภาคหน้าจะเป็นยังไงลูกพิจารณาเอา ทั้งโง่ทั้งงี่เง่า แต่ว่าเตาตุนไปด้วยมันก็เข้าใจอยู่นั่น ไม่ฉลาดแหลกแหลมสักที คิดว่าพญานาคจะช่วยเราได้ คิดว่าจอมปลวกจะช่วยเราได้ คิดว่าพญาครุฑจะช่วยเราได้ คิดว่าเทพบุตรเทวดาจะช่วยเราได้เจ้าพ่อเจ้าแม่จะช่วยเราได้ เราคิดแค่นั้นเสร็จโลก งั้นการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าจะมีอยู่กี่ล้านล้านพระองค์ก็ตามถ้ามนุษย์และสัตว์โลกในไตรภพคิดแบบนี้ ก็ไร้ประโยชน์ การเกิดของพระพุทธเจ้าก็ไม่มีประโยชน์ วิสาขะแต่ละพระองค์แต่ละพระองค์ แต่ละพุทธันดรมันก็ไม่มีประโยชน์กับสัตว์โลก ถ้าสัตว์โลกไม่ไม่นำหลักธรรมคำสอนของพระองค์มาประพฤติปฏิบัติ มันก็ไม่มีประโยชน์หรอกลูก ไม่มีประโยชน์ไร้ประโยชน์ นอกจากว่าสัตว์โลกในไตรภพจะนำหลักคำสอนของพระองค์ มาประพฤติปฏิบัตินั่นแลมีประโยชน์ และเดี๋ยวนี้เรามีประโยชน์ไหม เรามีประโยชน์ในวันวิสาขบูชาไหม เรามีประโยชน์ในการนับถือพระพุทธศาสนาไหม มนุษย์สมบัติเราเป็น สมบูรณ์บริบูรณ์ที่พระพุทธเจ้าสอนพวกเราไหม ศีลห้าสมบูรณ์บริบูรณ์ไหม ยังดื่มสุราอยู่ไหม ยัง ประพฤติผิดลูกผัวลูกลูกเมียคนนั้นคนนี้อยู่ไหม ประพฤติผิดผัวประพฤติผิดเมียกันไหม ยังพูดบทมดเท็จไหม จะกล้าจัดตัดชีวิตไหม ยังทำอดินาลักทรัพย์หรือไม่ ถ้าเรารู้จักศีลห้าแสดงว่า เรา เกิดไม่เสียชาติเกิด และวันนี้วันวิสาขบูชาก็มีประโยชน์กับพวกเรา ไม่มีโทษกับพวกเรา แต่ถ้าเราไม่รู้เรื่อง พระพุทธศาสนา ไปนับถือศาสดาอื่นอยู่ นับถือพญานาค พญาครุฑ อิฐหินปูนทรายที่เป็นรูปปั้นเทวรูปอยู่ เราก็ไม่ได้อะไรในการนับถือพุทธศาสนา หากแม้เราเข้าวัดฟังธรรม มากราบไหว้พระพุทธรูป จากวันนี้จนถึงวันตาย เราไม่รู้เรื่อง เราไม่นำไปปฏิบัติมันก็ไร้ประโยชน์อีก วันวิสาขะก็ไม่มีประโยชน์สำหรับชาวพุทธพวกเรา ลูกเข้าใจไหม ลูกต้องเข้าใจในหลักคำสอนศาสนา ลูกจึงจะเป็นชาวพุทธที่สมบูรณ์บริบูรณ์ได้ หลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ว่าลึกลับซับซ้อนละเอียดละอออะไรมากมายนะ แปดหมื่นสี่พันกันพระองค์สอน สัตว์โลกนั้นพระองค์ทราบถึงวาระจิตของสัตว์โลก ว่า แปดหมื่นสี่พัน กันนั้นสัตว์โลกพอรับได้ สิ่งไหนที่สัตว์โลกรับไม่ได้พระองค์ก็ไม่สอน แต่เราไม่ได้นำเอาหลักคำสอนของพระองค์ไปปฏิบัติ วันวิสาขะก็ทราบพากันไปทำบุญ วันนี้วันพระวันวิสาขะพวกเราต้องใส่บาตร ทำบุญ สาธุขอให้ได้บุญเราก็ทราบแค่นั้น เราไม่ทราบเลยว่า วันวิสาขะคือวันอะไร ถ้าผู้ทราบก็ทราบแต่ว่าวันวันประสูติ วันตรัสรู้ วันเข้าสู่พระนิพพานของพระพุทธเจ้า เรารู้แค่นั้น แต่เราก็ไม่รู้ ละเอียดละออไปถึง การอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าว่าอุบัติขึ้นเพื่ออะไร แล้วเรานับถือพระพุทธศาสนาเพื่ออะไร เรารู้แค่นั้น รู้แต่ว่าเราต้องการบุญ หลวงปู่พูดให้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นว่า ก่อนพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้น คนก็รู้บุญรู้บาป แต่การรู้บุญรู้บาปของพวกเขาดังที่พูดให้ฟัง ฆ่าแพะฆ่าแกะฆ่าวัวฆ่าควายเส้นบวงสรวงเจ้าพ่อเจ้าแม่จะได้บุญ ยิ่งฆ่าเยอะยิ่งจะได้บุญ ถ้าฆ่าให้มันตายเร็วจะไม่ได้บุญ ต้องทุบ มัดแข้งมัดขาทุบให้มันทรมานจึงจะได้บุญ เจ้าพ่อเจ้าแม่ จะได้ดีใจ ยกย่องสรรเสริญประทานสิ่งที่เลิศให้กับพวกเรา เราคิดกันอย่างนั้น แต่หารู้ไหมว่าสิ่งที่พวกเราทำนั้นมันเป็นบาปอกุศล มันไม่ใช่บุญไม่ใช่กุศลแม้แต่ความรู้สึกในคิดเพียงขนาดหนึ่ง พระพุทธเจ้าจึงอุบัติขึ้น เพื่อเจตนาให้สัตว์โลกนั้น เข้าใจเรื่องบุญเรื่องบาป เจตนาของพระองค์เป็นอย่างนั้น ต้องการให้มนุษย์ ต้องการให้วิญญาณเข้าใจเรื่องบุญเรื่องบาปที่แท้ว่าเป็นแบบไหน นี่แหละการอุบัติขึ้นของพระพุทธเจ้าจึงมี ลักษณะอย่างนี้ จึงมีคุณประโยชน์ให้กับสัตว์โลก ไม่ได้อุบัติขึ้นเพื่อเป็นโทษให้กับสัตว์โลก ถ้าสัตว์โลกนำหลักคำสอนของพระองค์ไปปฏิบัติ ผู้นั้นก็จะได้ดี ดีในปัจจุบันด้วย ดีในอนาคต ดีในที่สุดด้วย แต่ถ้าใครไม่เอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติ รู้ว่า วันนี้เป็นวันวิสาขะ รู้แค่นั้น ไปทำบุญก็รู้แค่นั้น เพื่อต้องการได้บุญ ต้องการให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ต้องการค้าขายดี ต้องการให้คนรักคนหอมลักษณะทำนองนั้น เราก็รู้แค่นั้น เราไม่รู้ว่าพุทธศาสนาเป็นแบบไหน ก็เลยทำให้พวกเราชาวพุทธเป็นคน